การใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศ ต้องยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องที่ง่ายดายนักในการปรับตัว ด้วยสภาพแวดล้อมและวัฒนธรรมที่แตกต่าง แต่ในประเทศอังกฤษมีอยู่เมืองหนึ่งที่ต้อนรับคนไทยเป็นพิเศษ เรียกได้ว่าเพียงเขารู้ว่าคุณเป็นคนไทย เขาก็จะดูแล take care เสมือนญาติ นั่นคือเมือง Leicester ซิตี้ บางคนคงจะเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะ เมืองนี้มันมีอะไร ทำไมถึงได้ต้อนรับคนไทยเป็นพิเศษ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแถลงไขข้อสงสัยนั้นให้เอง ที่มาของเรื่องนี้นั้น มันเริ่มมาจากเมือง Leicester ซิตี้ มีสโมสรฟุตบอลประจำเมืองอย่างสโมสร Leicester ซิตี้ ซึ่งก็เป็นทีมเล็กๆ ไม่ได้ยิ่งใหญ่หรือประสบความสำเร็จอะไร ไม่ได้เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีก หรือว่าลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษด้วยซ้ำ จนกระทั่งการเข้ามาของกลุ่มบริษัท King Power ประเทศไทย ที่มีคุณวิชัยศรีวัฒนประภา นักธุรกิจชาวไทยเข้ามาเทคโอเวอร์ จากนั้นไม่นานก็พาทีมประสบความสำเร็จมากมาย ทั้งการเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ และการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างปาฏิหาริย์ นั่นส่งผลในวงกว้างทั้งชื่อเสียงของเมือง และในภาคของธุรกิจ นั่นทำให้ชาวเมืองนั้นรู้สึกขอบคุณ คณะผู้บริหารของสโมสรเป็นอย่างมาก และนั่นก็ส่งผลถึงคนไทยส่วนใหญ่ด้วย เพื่อนของผมหลายๆคน รวมถึงตัวผมเอง ก็มีประสบการณ์ตรง เมื่อเขารู้ว่าเราเป็นคนไทย ก็มักจะยิ้มให้ ชวนคุย และดูแลเป็นอย่างดี รวมถึงคนไทยด้วยกันเองที่นี่ก็มีไม่น้อยเลย ร้านอาหารไทยนี่ก็เพียบ นักเรียนไทยก็พรึบ เพราะว่ามีมหาวิทยาลัยดังๆในเมืองนี้อยู่ถึงสองมหาวิทยาลัย นั่นก็คือ University of Leicester และ De Montfort University ซึ่งก็ไม่แปลกเลยที่นักเรียนไทยเลือกจะมาเรียนกันเยอะ เพราะ Leicester เนี่ยถือเป็นเมืองที่น่าอยู่ ค่าครองชีพก็ถูก แถมอยู่ไม่ไกลจากลอนดอน เดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งก็ถึง ส่วนค่าเทอมเนี่ยก็คุ้มค่าราคา โดยเฉพาะรายหลังอย่าง De Montfort ถูกไม่พอ ยังมีทุนพิเศษสำหรับนักเรียนไทยให้อีกด้วย เรื่องหลักสูตรนี้ก็เข้มข้นไม่แพ้ใคร อยากรู้ว่าเข้มแค่ไหน ไปฟังรายละเอียดเลยดีกว่า
มหาวิทยาลัย DeMontfort นะคะ ตั้งอยู่ที่เมือง Leicester ค่ะ ข้อดีของมหาลัยนี้นะคะ จุดเด่นเลยนะคะ ก็คือที่ตั้งค่ะ ตั้งอยู่ใจกลางเมือง มีความสะดวกสบายนะคะ ในการเดินทาง แล้วก็รายล้อมไปด้วยทั้งร้านอาหาร ธนาคารนะคะ คาเฟ่คาเฟ่มีหมดเลยนะคะ และมหาลัย DeMontfort นี้นะคะ เปิดสอนด้วยกัน สี่ หลักสูตรใหญ่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง Art and Design สอง Business and Law สาม Computer and Engineering and Media และ สี่ Health and Life Science ค่ะสำหรับหลักสูตรที่ได้รับความนิยมนะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้น Art and Design และ Business ค่ะสำหรับ Art and Design เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่ามีเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็น Architect นะคะ Fashion Design Contour Fashion หรือว่าจะเป็น Design Innovation นะคะ ก็สามารถเลือกเรียนได้นะคะ แอบบอกว่า Facility ที่นี่นะคะ ระดับโลกเลยทีเดียวลองไปดูได้เลยนะคะ รับรองว่าน้องๆนะคะ ที่จะไปเรียน Art and Design เนี่ยจะต้องถูกใจอย่างแน่นอนนะคะ ที่สำคัญหลักสูตร Business นะคะ ซึ่งเป็นหลักสูตรยอดฮิตของเด็กไทยนะคะ หลักสูตร Business ที่ได้รับความนิยมนะคะ ก็จะเป็นหลักสูตร เอ็ม บี เอ Global ค่ะ ซึ่งน้องๆนะคะ สามารถที่จะเลือกฝึกงาน หรือว่าเลือกที่จะทำโปรเจกต์จบได้เลยนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ ลืมบอกไปนะคะว่าที่ ดี เอ็ม ยู เนี่ยมี หลักสูตรที่เราสามารถทำ work placement หรือว่าฝึกงานและก็ได้เงินด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้สอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้เลย อีกหนึ่งหลักสูตรนะคะที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ ก็คือหลักสูตร Strategic and Digital Marketing ค่ะ ต้องบอกว่าหลักสูตรนี้นะคะ ต้องการคนที่มีประสบการณ์ทำงานมาบ้างนะคะ ในด้าน Marketing ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี หลักสูตรนี้จะสอนเน้นแล้วก็ลึกเหมือนนักการตลาดมืออาชีพในด้านการทำการตลาดออนไลน์นะคะ เริ่มตั้งแต่วางกลยุทธ์ทำ Digital Marketing เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะเป็น expert ด้านนี้นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยกับหลักสูตรนี้ค่ะสำหรับมหาลัย DeMontfort นะคะ สามารถที่จะ waive IELTS ได้ด้วยนะคะสำหรับน้องๆที่จบหลักสูตรภาคภาษาอังกฤษมาหรือว่าหลักสูตรอินเตอร์นะคะ อันนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย หรือถ้าใครไม่อยากสอบ IELTS นะคะ มหาลัยก็มีภาษาอังกฤษของตัวเองเหมือนกันนะคะ สุดท้ายนะคะ ทุนการศึกษาเนี่ยแต่ละปีเนี่ยจะมีแตกต่างกันไปนะคะ ยกตัวอย่างอย่างในปีนี้ละกันทุนนะคะ ก็จะมี International Scholarship นะคะ สองพัน ปอนด์ Global เอ็ม บี เอ สองพันห้าร้อย ปอนด์ แล้วก็หลักสูตร Business นะคะที่ไม่ใช่ เอ็ม บี เอ อีก สองพันห้าร้อย ปอนด์ค่ะ ถ้าใครที่สนใจหลักสูตรต่างๆนะคะ ที่มหาลัย DeMontfort สามารถติดต่อไปพี่แมงโก้เข้ามาได้เลยนะคะ